ดีค่ะวันนี้คุณรตีพามาที่จังหวัดยโสธรนะคะ เดี๋ยวเรามาทานเที่ยงกันค่ะ ที่ร้านสมถุย <laughs> ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ไปกันค่ะ
ไม่แค่7-8คำไม่เป็นไร
อืม หมอ
จ้ะ
อืม
หมายถึงข้าวนิดเดียวข้าวเดียวถึงบ่เป็นอย่าง
อืมส้มตำค่ะ
ปลาแดกใส่ส้ม
ปลาเผาค่ะ
ใส่ปลาแดกบ่
เมี่ยงปลาค่ะ
ตอนมาใส่น้ำบ่
ปลาแดก ส้มตำ
ใส่ปลาแดกบ่ตำเล่าเนี่ยนะใส่ปลาแดกบ่ครับใส่
ตอนสร้างตำลาว เออ
ตอนมันมานำนะ
บอกให้ใส่ตอนด้วย นี่ตักมา
นี่ไง
ข้าวเหนียวค่ะ
วัดครู
นี่ ปูค่ะ มาแล้วจ้าเนี่ยต้มหอยต้มหอยหอยยังตุ่ม
หอยปัง หอยโคงหอยโคง
อันนี้หอยปังหอยโข่งหอยโข่ง เนี่ยเบิ่งดู
หอยโข่ง
โอ้ยจานพิเศษ
แต่เดี๋ยวนั้นเป็นหอยเชอรี่ไปแล้ว
เบิ่งดู หอยหอยหอยโข่ง กินกับตำบักหุ่งเบิ่งดู แซ่บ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 
โข่งกับเชอรี่มัน
สาธิตวิธีการกินเมี่ยงปลานะคะ กินที่ถูกต้องเอาผักค่ะ นี่
ผักกระแยงผักกระแยง
ผักมา นี่
ต้นหอมใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
นี่ ใครชอบใส่ไปค่ะ
จะมีกลิ่น
กลิ่นหอม กินหินหิน
ผักกระแยงผักกระแยง
เสร็จแล้วปลาค่ะ เอาเนื้อปลานะคะ ปลาเผา อันนี้คือวิธีการกินเมี่ยงปลาเผาที่ถูกวิธี
ใส่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มค่ะ นี่ นั่นแหละค่ะ จะกินสันตัวบัดเนี่ย นี่ต้องม้วนเป็นคำนั่นแม่รักสาธิตค่ะ <laughs> นี่โตการผ้ามาเนี่ยเนาะ
ใจว่ามันมีพริกทอด
วิธีกินหอย นี่ จิ้มออก อันเนาะ
เมี่ยงหอย
เมี่ยงหอย <laughs> เมี่ยงหอยวันนี้ <laughs> ผัก
มีเดียดแล้วเนี่ย
อ๋อหอยใส
หอย่ใส่ ก็
สมกับเป็นคู่ค้ากรรมยี่ลีไหม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ด
จิ้มลงไป นี่ นี่วิธีกินห่อค่ะ อ้าปากกว้างๆค่ะ <laughs> นั่น โอ้ยนี่วิธีการกินเมี่ยงหอยที่ถูกต้อง กุ้งเผาค่ะ มาแล้วเอาตุ่มกินแบบใดเป็นในกุ้งเผากินมันดู
ว้ายพี่รัก ตา
<laughs> พี่รัก
แต่ของตุ่มนั่นล่ะเปลี่ยนผู้ใหม่ถึงซะเนาะ
ไหม กุ้งเผาไหมกุ้งยังตุ่ม
กุ้งกุลาดำ
พูดน่ะ เดาคักเนาะ
เอาก็ใช่สิกุ้งกุลาดำ
กุ้งกุลาดำพะนะอีหลีเนี่ย เอาเหรอ
ใช่ ดำนะ กุ้งน้ำจืดกุ้งกุลา
โอ้กุ้งน้ำจืด กุ้งกุลาพะนะ
ใช่นี่กุ้งกุลาดำนะจ๊ะ
โอ้เนาะ แซ่บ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  ร้านยังเกาะ
สมถุย
<laughs> ที่ร้าน
เป็นแต่แสบ
ที่ร้านสมถุยค่ะ
เอาออกเอ็กเซน
ยโสธร ร้านสมถุย <laughs> ชื่อร้าน สมถุยกุ้งเผาปลาเผาค่ะ เห็นไหมหอยโข่ง หอยโข่ง หอยปัง สมถุยลาบแซ่บต้มแซ่บ